100K 100K อะไร หมายถึงอะไร 100K ยังไม่รู้เลยว่าหัวใจทำอะไรได้ เอาจริงไหมหัวใจทำอะไรได้ครับ มันจะมีชื่อข้างหน้าเห็นไหม ชื่อมันเห็นไหมเห็นไหมครับว่ามันจะมี gifter level ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี member level อันเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขเลขอาราบิกกับเลขโรมันถูกต้องไหมครับ อันนี้เราใจเย็นๆนะเราไม่ใช้อารมณ์เราคุยกันด้วยเหตุผล เห็นไหมครับมันจะมีgifter level กับ member level ใช่ไหมครับ ซึ่ง gifter level เนี่ยมันจะเป็นเลขอาราบิก ส่วน member level มันจะเป็นเลข โรมันถูกต้องไหมครับแล้ว ความจริงมันจะมีอีกอันนึงอ่ะที่มันเป็นตัวอักษรที่สามารถเราเลือกได้บางคนก็แบบเป็นชื่อของ คนที่ stream อะไรประมาณเนี้ย get ไหม มันจะมีอีกอันนึงอ่ะ ถูกต้องไหมครับ นี่ไงเปียโนน้องชายมันทำไงอ่ะสอนหน่อยดิ ไอชื่อข้างหน้า user เนี่ย get แล้วใช่ไหมมีคน get แล้วใช่ไหม ไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่ามันเท่อะอยากมีบ้างอะ สอนได้ไหม ไม่รู้ว่าสีอะไร คือ search ชื่อเธอใน X เขาห้ามพูดชื่อ นี่ไม่ใช่หรอ X Y Z แต่ความจริงเจ้าของเดียวกันปะไม่เป็นไรหรอก นะ ไม่เห็นมีเลยเนี่ย ชื่อในไหนอะแท็กเหรอ ไม่เห็นนะ มันทำยังไงอะไม่ใช่ คือ มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ระบบของ Account มันไม่ได้ มันแบบมันเป็นชื่อ มันเป็นชื่ออะครับ มันเป็น เอางี้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปไลฟ์ในโทรศัพท์
จ๋าแล้ว คือล่าสุดออฟ
เอ้ยเอางี้แบบนั้นเดี๋ยวผมไปหา
ทุกคน
ไลฟ์ดูคนไลฟ์
ฉันต้องย้ายออฟฟิศหนี
มันดูไม่ได้เพราะไลฟ์อยู่
คือล่าสุดออฟฟิศฉันมีใครก็ไม่รู้เดิน
จบ ชื่อใครเป็นชื่อหน้า แล้วแต่เลยครับ แล้วฉันก็ go live ในนี้ แล้วก็